ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กศน.อำเภอห้างฉัตรได้นำเอานโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.มาวิเคราะห์สู่การปฏิบัติในพื้นที่ตามศักยภาพและเป้าหมายในการจัดการศึกษาคือ มุ่งพัฒนาให้ประชาชนได้รับการศึกษาตลอดชีวิตและการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำทุกที่ทุกโอกาสอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันมีความรู้คู่คุณธรรมบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เกิดสังคมฐานความรู้และมีอาชีพอย่างยั่งยืน เพื่อต้องการพัฒนาให้ผู้เรียนและผู้รับบริการมีอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษาและคณะกรรมการสถานศึกษาได้ร่วมกันกำหนดคือมีคุณธรรมพึ่งพาตนเอง สถานศึกษาขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนี้ นโยบายเร่งด่วน หนึ่ง ยกระดับการศึกษาประชาชนให้จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หกภายในแปดเดือนอย่างมีคุณภาพ ได้ดำเนินการตามนโยบายโดยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนวัยแรงงานตระหนักถึงความสำคัญของการยกระดับการศึกษา และเข้ารับบริการประเมินเทียบระดับการศึกษาดำเนินการในการปฐมนิเทศให้ผู้เทียบระดับการศึกษาเกิดความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์ขั้นตอนการเทียบระดับและได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการร่วมเป็นคณะกรรมการในการประเมินภาคประสบการณ์ผลการดำเนินงานการเทียบระดับการศึกษาจำนวน สิบเก้า คนจบการศึกษา สิบหก คนและการเทียบระดับการศึกษาขั้นสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน มีผู้เข้าสอบจำนวน หนึ่งร้อยแปด คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสอง และมีผู้ผ่านการสอบภาคทฤษฎีทั้งเก้าวิชาจำนวน สอง คน สอง เร่งดำเนินการจัดฝึกอบรมอาชีพหลักสูตร โอ ท็อป Mini เอ็ม บี เอ สู่ชุมชน โดยจัดฝึกอบรมอาชีพตามหลักสูตร โอ ท็อป Mini เอ็ม บี เอ ภาษาอังกฤษธุรกิจ หลักสูตร หกสิบ ชั่วโมง สำหรับผู้ประกอบอาชีพ และกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของอำเภอห้างฉัตร โดยมุ่งเน้นการสื่อสาร การพูดสนทนา ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ สาม เสริมสร้างบ้านหนังสืออัจฉริยะ และพัฒนานิสัยรักการอ่านของประชาชน ได้จัดตั้งหมู่บ้านหนังสือ ในหมู่บ้านหรือชุมชน เพื่อเป็นห้องสมุดประชาชนหมู่บ้านหรือชุมชน และจัดหาหนังสือ และสื่อสิ่งพิมพ์อื่นสำหรับบ้านหนังสือ ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ จำนวน สามสิบหก หมู่บ้าน นโยบายด้านการศึกษานอกระบบ หนึ่ง การจัดการศึกษานอกระบบตั้งแต่อนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับภาคีเครือข่าย คือ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษลำปาง ดำเนินการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน โดยมีผู้ลงทะเบียน ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวม เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน โดยได้รับการสนับสนุนค่าหนังสือเรียน และการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่สามารถส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และทันต่อเหตุการณ์ในสภาพสังคมปัจจุบัน เช่น โครงการค่ายลูกเสือ ค่ายยุวกาชาดนอกโรงเรียน การอบรมแกนนำต่อต้านยาเสพติดสถานศึกษา และการจัดกีฬากศน.เพื่อเสริมสร้างความสามัคคี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของนักศึกษากศน.นอกจากนั้นยังได้จัดอบรมคอมพิวเตอร์พื้นฐานให้กลุ่มนักศึกษาทัณฑสถานบำบัดพิเศษ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้จบการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็น ประถม สิบเจ็ด คน ม.ต้น ห้าสิบ คน ม.ปลาย สี่สิบหก คน ปวช หนึ่ง คน และได้มีการจัดการศึกษาให้กับผู้ที่มีความพิการ โดยดำเนินการคัดกรอง แนะแนว รับสมัครผู้พิการที่สามารถเข้ารับการศึกษานอกระบบขั้นพื้นฐาน จำนวน สามสิบสาม คน โดยจัดให้มีครูผู้สอนคนพิการรับผิดชอบจำนวน สอง คน สอง การส่งเสริมการรู้หนังสือ ดำเนินการในทัณฑสถานบำบัดพิเศษ จำนวน เจ็ดสิบ คน และในพื้นที่กศน.อำเภอห้างฉัตร จำนวน ยี่สิบแปด คน ผลการจัดกิจกรรมคือ ผู้เรียนสามารถอ่านเขียนภาษาไทยระดับเบื้องต้นได้ เจ็ดสิบ คน สาม การศึกษาต่อเนื่อง จัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ มีการสำรวจข้อมูล จัดทำเวทีประชาคม ในหมู่บ้านสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ในแต่ละตำบลมีการวิเคราะห์ศักยภาพ และต่อยอดกลุ่มอาชีพเดิมให้เกิดความเข้มแข็ง สร้างรายได้ที่มั่นคง โดยกลุ่มเป้าหมายคือ กลุ่มที่ไม่มีอาชีพ หรือกลุ่มพัฒนาอาชีพเดิมให้สามารถเพิ่มมูลค่าให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในหลักสูตรการผลิตรองเท้าแฟชั่น การเพาะเห็ดนานาพันธุ์ การเพาะเห็ดครบวงจร การแปรรูปเห็ด และการสานเส้นพลาสติก จัดการศึกษาทักษะชีวิต เป็นการจัดกิจกรรมการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ทุกกลุ่มเป้าหมายมีความรู้ความสามารถในการจัดการชีวิตของตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข รู้จักเสียสละ และมีจิตอาสาให้กับผู้รับบริการจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คนได้จัดกิจกรรม เช่น โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม โครงการพัฒนาทักษะชีวิตด้าน ไอ ซี ที โครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรม เป็นต้น จัดการศึกษาพัฒนาสังคมและชุมชนให้กับกลุ่มเป้าหมาย สองร้อยแปดสิบสาม คน เป็นกิจกรรมที่เน้นการสร้างจิตสำนึกในการเรียนรู้ตามแนวทาง ปรัชญาของเศรษฐกิจ สามารถพัฒนาชุมชนได้อย่างยั่งยืน เช่น โครงการทำดีเพื่อพ่อ ลดคาร์บอนลดโลกร้อน โครงการตามรอยพ่ออยู่อย่างพอเพียง โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สี่ การพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ดำเนินการพัฒนาบุคลากร กศน.อำเภอห้างฉัตร ให้มีความรู้ความเข้าใจในการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และสามารถจัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และจัดทำสื่อและคู่มือครูประกอบการเรียนการสอน หน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ วิถีชีวิตตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และกำหนดให้ครูกศน.ตำบลนำปัญหาจากการบันทึกหลังสอนมาจัดทำเป็นหัวข้อในการวิจัย นำเสนอโครงร่างงานวิจัย และแต่งตั้งพี่เลี้ยงในการช่วยดูแลให้คำแนะนำในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน กศน.อำเภอห้างฉัตรได้ดำเนินการในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามกรอบแนวทาง เช่น การจัดงานทักษะชีวิตเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทย ค่ายวิชาการ ค่ายลูกเสือ ยุวกาชาด การอบรม ไอ ซี ที และการจัดหาสื่อให้ครูเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง และมีผลการเรียนเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐาน อบรมการใช้อินเทอร์เน็ตให้กับผู้เรียนได้รับความรู้และทักษะพื้นฐานในการค้นหาข้อมูลต่างๆ จากเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านหนังสือ นอกเหนือจากหนังสือเรียน และบันทึกการอ่านในสมุดบันทึกการอ่าน ห้า การประกันคุณภาพการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอห้างฉัตรได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ในการกำหนดมาตรฐาน ตัวบ่งชี้ และเกณฑ์คุณภาพที่สอดคล้องกับมาตรฐาน เป้าหมาย และภารกิจของสถานศึกษา มีการประชุม พูดคุยติดตาม ตรวจสอบ ทบทวนการพัฒนาระบบ มีการนำเอาผลการประกันคุณภาพภายใน และการประเมินภายนอก มาปรับใช้ในแผนปฏิบัติการประจำปี ให้เกิดการเชื่อมโยงแต่ละงาน เข้าสู่รายมาตรฐานที่ชัดเจน มีการสรุปผลการปฏิบัติงานครึ่งปี รายงานต่อผู้บริหาร และทุกโครงการมีการประเมินเพื่อการพัฒนางาน และกำหนดความสอดคล้องตัวบ่งชี้ตามมาตรฐานกศน.สถานศึกษามีการดำเนินการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เพื่อนำเสนอต่อต้นสังกัด และสาธารณชนได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานในแต่ละปี นโยบายด้านการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอห้างฉัตรได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเด็กแห่งชาติ วันรักการอ่าน และห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับอำเภอยิ้ม นอกจากนี้ยังส่งเสริมการอ่านในชุมชนร่วมกับกศน.ตำบล เช่น โครงการส่งเสริมชุมชนรักการอ่าน มีการจัดกิจกรรม เช่น พี่น้องร้องเล่นของตำบลห้างฉัตร กิจกรรมบันทึกการอ่านหนังสือธรรมะ เป็นต้นโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะจำนวน สามสิบหก หมู่บ้าน ซึ่งได้รับงบประมาณในการดำเนินการจัดซื้อหนังสือพิมพ์และวารสารตลอดปี และร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดมุมหนังสือประจำหมู่บ้านในชุมชน โดยการจัดสถานที่สำหรับบริการการอ่าน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการให้พื้นที่สำหรับใช้เป็นที่อ่านหนังสือ อาทิเช่น บ้านเรือน ร้านค้า วัด สถานที่ราชการ โรงพยาบาลประจำตำบล ห้องสมุดประจำหมู่บ้าน ที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน ศูนย์การเรียนรู้ สำหรับหนังสือที่ใช้บริการจะหมุนเวียนจากกศน.ตำบล และห้องสมุดประชาชน ไปไว้บริการในที่ชุมชน โดยอาสาสมัครรักการอ่านทั้งเจ็ดตำบล โครงการอ่านสร้างสุขของอำเภอห้างฉัตร เป็นโครงการที่ดำเนินการต่อเนื่องจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้จัดกิจกรรมรักการอ่านในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และได้นำผลงาน หุ่นละครโรงเล็กของตำบลเมืองยาวนำไปแสดงในงานลำปางสู่มหานครอาเซียน ณ โรงเรียนบุญวาทวิทยาลัย